หุ้นโรงแรมจะลงถูกไหมฮะหุ้นสายการบินก็ลงแน่ๆถูกป่ะ timing นั้นทุกคนจะกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันลงอีกก็เลยไม่ซื้อแต่ timing นั้นคือ timing ที่น่าซื้อที่สุด เหตุการณ์ที่ผ่านมาล่าสุดเลยคือน้ำท่วม ไม่ล่าสุดนะแต่นานแล้วผมเป็นคนปี 2011 ก็5 ปีแล้วล่ะโอ้ไม่น่าเชื่อนะเราผ่านมา5 ปีแล้วเนาะ เร็วเหมือนกันใช้ได้ หวังว่าจะท่วมอีกนะฮะ10 ปีท่วมครั้งหนึ่ง นะฮะ ตอนนี้ที่ท่วมหลังสุดตอนนั้นนะคือลานินญา peak วันนี้แล้งคือเอลนีโญ peak แล้วตอนนี้เรากำลังกลับเข้าสู่ลานินญาใหม่อีกรอบนึงเหมือนหุ้นครับเป็น cycle ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ลานินญาแล้วลานินญาเนี่ยช่วงแรกๆจะยังไม่ท่วมเพราะว่าเราเขื่อนเรายังไม่เต็ม ยังไม่ท่วม จนถึงจุดจุดหนึ่งจากนี้ไปพอฝนตกเราจะเก็บน้ำที่เขื่อนเราจะไม่กล้าปล่อยถูกป่ะเพราะกลัวปล่อยแล้วเดี๋ยวแล้งก็จะเก็บไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อย จนมันเก็บจนมันล้นอ่ะแล้วคราวนี้พอลานิญา peak ปุ๊บแม่งเขื่อนเต็ม ท่วม นะฮะพอท่วมหุ้นเลยลง น้ำท่วมหุ้นเลยลงฮะ มีใครนึกอะไรออกไหมฮะนี่คือ opportunity นะตอนนั้นน้ำท่วมหุ้นประกันภัยลง1 ใน 3 30% BKI กรุงเทพประกันภัยหุ้นดีของผมจาก300ลงมาเหลือ200ต่ำกว่า200โอ้โห timing นั้นได้ซื้อ ซื้อเสร็จลงไปต่อ ไม่ต้องกลัว มันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ซื้อแต่คุณจะซื้อราคาไหนมันต้องประเมินมูลค่าหุ้นเป็นถูกป่ะ เนี่ยซึ่งเราไม่ได้เรียนในคลาสนี้มันสอนไม่ทันนะครับเดี๋ยวไปดูใน YouTube นะครับไปดูใน YouTube ผมเพิ่งทำไฟล์ล่าสุดเสร็จปี 2015มีใครเคยใช้ไฟล์ Excel ผมบ้าง ไม่ต้องเอา <laughs> เดี๋ยวฝากไว้ที่นี่ก็ได้เป็นกลุ่มแรกที่จะได้เพราะว่าผมยังไม่ให้ใครเลยปี 2015 เพิ่งทำเสร็จเมื่อวันศุกร์เอง ทำเสร็จสดๆเลยนะครับแต่ว่าไฟล์นั้นคุณจะใช้ไม่เป็นนะครับจนกว่าคุณจะไปดูใน YouTube ให้ครบ 19 ตอน ชี้หายละ <laughs> แค่ตอนเดียวกูก็ไม่คิดจะดูมึงละ <laughs> นะฮะจะไปดู 19 ตอนเป็นไงอ้าวเพราะฉะนั้นเรามาไล่ดูกันทีละเรื่องนะครับอันที่1เดี๋ยวเราจะไล่ทีละเรื่องนะครับ1 2 3 4เลือกบริษัทที่ดีเวลาคุณเลือกบริษัทที่ดีจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้คือคำ quote จากวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับผมชอบคำพูดของวอร์เรน บัฟเฟตต์มาก70 กว่าปีที่เขาลงทุนในหุ้นเขาพูดอะไรหลายเรื่องที่ค่อนข้างดีนะครับเขาบอกว่า predicting rain doesn't count building arks does หมายความว่าไงครับ คาดการณ์ว่าฝนจะตกไม่สนใจหรอกจะไม่สนใจหรอกว่าคุณจะคาดการณ์ถูกหรือผิดว่าฝนจะตกจะสนใจว่าคุณสร้างเรือไว้เตรียมรับฝนหรือเปล่า หมายความว่าไงฮะไม่สนใจหรอกว่าตลาดหุ้นจะเป็นอย่างไรขอให้คุณซื้อหุ้นที่ดีเอาไว้ก่อนเถอะ ที่สามารถที่จะ protect ความผันผวนของตลาดหุ้นได้ คือคุณจะบอกพรุ่งนี้ฝนจะตกแล้วไงอ่ะคุณเตรียมตัวอะไรหรือยัง ตกหนักมากน้ำจะท่วมแล้วไงอ่ะ คุณเตรียมตัวอะไรยังแต่คนที่บอกว่าฉันไม่คาดหรอกว่าฝนจะตกไม่ตกแต่ฉันสร้างเรือไว้รอก่อน บริษัทที่สามารถที่จะอยู่รอดได้ในภาวะทุกอย่างเนี่ยนั่นแหะคือบริษัทที่ดีนะครับ ในโลกของธุรกิจ อันนี้ผมชอบมากและหลายคนก็ against ผมมีคนที่ไม่ against ผมก็คืออาจารย์นิเวศ แกบอกแกก็ชอบอันนี้เหมือนกันแต่แกไม่ได้เคยฟัง quote นะแต่ว่าแกใช้วิธีนี้ในโลกของความเป็นจริงนะครับโลกของ business กระจกมองหลังจะชัดกว่ากระจก หน้า เคยเห็นเวลาเราขับรถปะ แล้วฝนตก กระจกหน้าเราต้องปัดแต่กระจกมองหลังเราปัดไหม เห็นชัดกว่าไหม เวลาเรากระจกมองหลังถูกปะกระจกมองหลังจะเห็นชัดเมื่อเกิดฝนตกเพราะฉะนั้นเขาพูดถึงเรื่องนี้พูดอะไรในโลกของธุรกิจที่แท้จริงให้มองผลการดำเนินงานย้อนหลัง มันจะสะท้อนภาพในอนาคตโดยปริยาย เด็กที่เรียนดีมันก็ควรจะเรียนดีต่อไปใน อนาคต เด็กที่เรียนไม่ดี มันจะมีบางคนที่ได้งานที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ มันไม่เยอะเท่ากับเด็กที่เรียนดีและประสบความสำเร็จ แต่พวกเราถูก สังคม เด็กๆดีกว่าไม่ใช่พวกเราเด็กๆรุ่นใหม่ๆจะถูกสังคมหล่อหลอมว่า เด็กไม่ดีไม่เรียน ก็ประสบความสำเร็จได้ จริง ไม่เถียง แต่โดยเฉลี่ยแล้วไม่เยอะ เช่นเขาเอาเถ้าแก่น้อย มาเป็นไอดอล บอกเป็นเด็กติดเกม พ่อแม่เป็นหนี้ ขายเกาลัก สุดท้ายมาจับได้ สลาย แล้วก็รวย เด็กที่รุ่นใหม่ๆจะอินมากเลยเพราะส่วนใหญ่จะติด เกม ไม่เรียนหนังสือกูเหมือนเถ้าแก่น้อยเปี้ยเลย อนาคตกูจะเป็น เถ้าแก่น้อย มึงเป็นยาจกน้อยเถอะ มีคนอย่างเงี้ยกี่อ่ะเอาคุณตัน ไม่เรียนเรียนหนังสือไม่เก่ง ทำมาหากินตั้งแต่หนุ่มๆขายหนังสือพิมพ์เปิดร้านขายหนังสือพิมพ์เป็นแผงสุดท้ายมาจับได้โออิชิรวย ก็คิดว่าเฮ้ยฉันไม่เห็นต้องทำงานเลยฉันไปขายหนังสือพิมพ์ก็ได้ เดี๋ยวสักวันหนึ่งฉันก็จะรวยเหมือนกันนะแต่เด็กที่เรียนเก่งและประสบความสำเร็จมีเยอะไหมเยอะแต่ไม่เป็นไอดอลเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ขายไม่ได้ ผมเคยคุยกับคนที่หนังสือทำหนังสือวัยรุ่นอ่ะเขาบอกไอ้ชีวิตที่ดีมาตลอดแล้วดีไปเรื่อยๆอ่ะขายไม่ได้เช่นคนเป็นหมอวันนี้มีหมอกี่คนฮะ11คน เดี๋ยวผมจะปรึกษาว่าผมเป็นโรคอะไรบ้างแล้วกัน <laughs> เอาเรื่องแรกก่อนเลยนะครับทำยังไงถึงจะหยุดผมร่วงฮะ มีหมอเกี่ยวกับผิวหนังหรือว่า หมอฮอร์โมนอะไรบ้างไหมฮะ คือประสบความสำเร็จหมอเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จสูงที่สุดถูกป่ะไม่สูงที่สุดสูงมากทนายความเรียนเก่งมาประสบความสำเร็จสูงแต่พวกนี้เนี่ยเรียนดีพ่อแม่มีตังพอสมควรส่งลูกเรียนดีแล้วประสบความสำเร็จพวกนี้จะไม่ได้รับการกล่าวถึงเพราะมันไม่อิน หุ้นก็เหมือนกันครับไอ้ที่ประสบความสำเร็จมาตลอดเลยฮะแล้วมันจะประสบความสำเร็จต่อไปหุ้นมันก็ขึ้น new high ไปเรื่อยๆอย่างหุ้นมิ้นเงี้ยผมพูดมากี่ปีผมก็พูดหุ้นมิ้น new high ทุกปีที่พูดวันนี้ก็ยัง new high อยู่ เนี่ยแต่ไม่ได้บอกให้ซื้อนะฮะคำถามก็คือมันจะไม่เป็น story เลยมิ้นจะไม่มีใครพูดถึงเลยใช่ไหมฮะหุ้น new high ก็แล้วไงอ่ะ new high so what CENTEL new high so what ไม่มีใครสนใจบำรุงราษฎร์ตกลงมาหน่อยBDMS new high ไม่มีใครสนใจแต่พอพูดถึง True ปุ๊บแม่งลุ้นเว้ย ITD เฮ้ยแม่งมันว่ะใช่ป่ะมันจะมีความรู้สึกอินกับมันทีเพราะว่ามันเลวมาตลอดเลยอ่ะ มันเลวมาตลอดเลยอ่ะ มันขาดทุนบ้างกำไรบ้างเลยพี่แล้วมันอยู่ดีมันจะปีหน้ามันจะกำไรโหแม่งมันว่ะ มันกูเลยเพราะกูก็เล่นหุ้นมา ขาดทุนบ้าง กำไรบ้างส่วนใหญ่จะขาดทุนเหมือนทรูเลย เพราะฉะนั้นเราควรจะเล่นมันนั่นแหละเพราะมันเป็นเหมือนเรา มันอินไงนี่คือความรู้สึกว่าทำไมถึงพยายามได้ผมอินตรงนี้มากเพราะว่า โดยประสบการณ์ผมจะมองกระจกหลัง มากกว่าจะมองกระจกหน้า ส่วนกระจกหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมมีวิธีมองแต่มองแบบ ที่ไม่ใช่ตัวเลขนะครับแล้วมองไม่ยากนะครับมองไม่ยาก นักลงทุนจะเลือกบริษัทถ้าเป็นการเลือกบริษัทนะครับจะเลือกโดยไม่สนใจตลาดหุ้นนะครับนี่คือตลาดหุ้นไทยนะครับนี่คือ 1,700 ตรงนี้ครับที่ผมไปติดหุ้นอยู่ คุณบอกว่าคุณติดดอย ไม่มีทางที่คุณจะติดดอยมากกว่าผมแน่นอน ผมมาทำงานตรงนี้เลยปี 1993 ผมจำได้ตอนช่วงเดือนมิถุนายนปี 1993 ผมเริ่มทำงานปีแรกเงินเดือน 11,500 สิ้นปีเดือนธันวาคมผมได้โบนัส 12 เดือนแสนกว่าบาทจริงๆได้แค่ 50,000 เพราะมาทำงาน prorate ได้ครึ่งปีได้ 5-6 หมื่นบาทรวมเงินที่สะสมมาเกือบแสนหนึ่งสะสมมาตั้งแต่เด็ก แตะองแตะเอียก็เก็บเข้าไปในธนาคาร แล้วผมก็ฝากธนาคารนครหลวงไทยผมจำได้มันอยู่หน้าปากซอยผมตอนนี้เปลี่ยนเป็นธนาคารธนชาติแล้ว ผมก็ฝากทุกๆปีที่มีแตะเอ็มแม่พ่อแม่ให้แตะเอียก็ฝากตังฝากตังนั่นคือพ่อแม่สอนผมให้ผมประหยัดตั้งแต่เด็กก็โชคดีที่ได้นิสัยนั้นมาก็ฝากผมได้เงิน 40,000 กว่าบาทรวมกับอีนังนี่ที่ได้โบนัสมาอีก 50,000 กว่าบาทรวมเป็นแสนกว่าบาทกูซื้อตรงนี้เลย พอได้โบนัสมาเดือนธันวาพอดีเป๊ะเลยเดือนมกราแม่งวิ่งมาตรง 1,700 แล้วมีนักวิเคราะห์บอกว่าจะไป 2,000 จำได้เลยนักวิเคราะห์คนนี้ยังไม่ตายด้วย มันยังขึ้นเวทีอยู่เลยอ่ะ บางครั้งแม่งขึ้นเวทีเดียวกับกูอีก กูอยากลุกขึ้นไปกระทืบมากจริงๆแต่ถ้าถามจริงตอนที่กูไปซื้อตรงนี้ความผิดเขาป่ะ กูแท้ๆมึงอ่ะเขาจับมือมึงกด ออเดอร์โทรศัพท์ไปบอก marketing ให้ซื้อเปล่าผมจำได้เลยผมซื้อตรงนี้แล้วผมฝากเงินกับธนาคารนครหลวงไทย หุ้นตัวแรกที่ผมซื้อก็คือธนาคารนครหลวงไทยเต็มๆซึ่งวันนี้คุณจะไม่เห็นธนาคารนครหลวงไทยแล้ว เขาเรียกว่าสคริปต์สมัยก่อน SCIB สยามซิตี้คอมเมอร์เชียลแบงค์ นะครับสยามคอมเมอร์เชียลซิตี้แบงค์อะไรก็แล้วแต่ช่างมันเถอะนะฮะสคริปต์ผมซื้อตรงนี้เลยนะครับจำราคาไม่ได้แล้วนะครับเมื่อก่อนคิดว่า28กลับไปดูราคาทีเฮ้ยน่าจะสูงกว่านั้นว่ะจำได้ว่ามาขายแถวนี้ฮะ ขายได้บาทหนึ่ง ภูมิใจมากเพราะมันลงมาถึงตรงนี้เหลือสตางค์เดียวฮะ เขาแล้วหุ้น1สตางค์นะครับก็ได้บาทหนึ่งก็ยังดีนะได้บาทหนึ่งแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ <laughs> ชีวิตมันเศร้ามากนะครับผมว่าคุณเคยติดดอยไม่เทียบเท่าผมหรอกผมมันกว่านั้นเยอะธนสยามก็เคยซื้อเคยเห็นว่าธนสยามหุ้นธนสยามมีปะ ไม่เหลือแล้วธนสยามนะฮะ มีซื้อหุ้นหลายๆตัวที่ไม่ได้เห็นแล้วนะ NFS เนี่ยธนสยามจำได้มาก่อน NFS National Finance and Security NFS จำได้เคาะกับมือ120 บาทสุดท้าย กลับมาเทรดใหม่นะธนชาติก็ T-Bank ปัจจุบัน นะครับ T-Bank ปัจจุบันซึ่งถ้าถืออยู่ทุกวันนี้มันก็ไม่ได้กำไรนะฮะมันกลับมาเท่าเดิมนะฮะอ่ะ แล้ว นักลงทุนจะไม่สนใจ วันนี้เองตลาดหุ้นเองก็ยังไม่ทำ new high เห็นปะแต่คุณดูนะ นี่ตลาดหุ้นยังไม่ new high ถูกไหมครับแต่คุณดูนะ นี่โรงพยาบาลกรุงเทพ นะนี่โรงพยาบาลกรุงเทพ นี่คือราคาปัจจุบัน เท่ดีเนาะ คุณคิดดูนะผมซื้อตั้งแต่ตรงนี้ครับ19ตอนที่ช่วงที่เริ่มปรับตัว1997นี่แถวนี้ ก็คือช่วงที่มันดัชนี200จุด300 400จุดคือซื้อช่วงนี้คุณนึกดูถึงภาพสิการซื้อช่วงเนี้ยฮะช่วงเนี้ย1996 1997อ่ะ แล้วคุณถือกี่ปีอ่ะตอนนั้นซื้อมาแค่บาทกว่าๆ นะครับตอนนี้จริงๆมันไม่ใช่ราคานี้นะครับเพราะนี่มันปรับพานะครับ ซื้อมาทั้งหมด1ปี2ปี3ปี4ปี5ปี6ปีแม่งยังไม่ขึ้นเลยสัตว์7ปี บ้าป่ะคนถือ7ปีหุ้นไม่ขึ้นคุณคิดว่าบ้าป่ะบ้าใช่ป่ะบ้าเล็กๆนะ7ปีพอปีที่8แม่งขึ้นเท่าตัวนี่คือเท่าตัวนะล้อเล่นไปนี่คือ 100% นะพอปีที่8แม่งขึ้นเท่าตัวปุ๊บขายเลย ถ้าเป็นคุณคุณขายป่ะขายดิหาแม่งถือมาตั้ง 7-8 ปีพอปีที่8แม่งขึ้นเท่าตัวกูก็ขายดิเรื่องอะไรกูจะถือไว้แล้วพอกูขายปุ๊บแม่ง โอ้ชี้หายแล้วมึง แล้วคนเราเนี่ยขายตรง2บาทแล้วขึ้นมา3บาท4บาท5บาท6บาท7บาท8บาท20กว่าบาท ไม่กล้าซื้อมันเสียแบบเสียเกียรติอะ มันเสียเกียรติมากเฮียกูขายไปโทษที <laughs> กูขาย2บาท แล้วจะให้ไปแบบไปซื้อ3บาท4บาทโอ้ ไปซื้อหุ้นเร็วๆตัวอื่นดีกว่า นะฮะ นี่ประสบการณ์ของผมนะที่ผมสามารถถือหุ้นได้ 7-8 ปีได้โดยไม่ขาย แล้ววันนี้ถือมาก็ยังไม่ได้ขายนะครับ ถือมาก็ยังไม่ได้ขายนะฮะ อันนี้ก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่ผมขายไปส่วนใหญ่แล้วล่ะเพราะว่ามันมีเจอเรื่อง CG นะครับแต่อาจจะตัดสินใจผิดก็ได้นะครับในการที่ขายไปนะครับอันนี้คือ 7-Eleven นะฮะ อันนี้คือหุ้น Home Pro นะครับเนี่ย Home Pro เป็น case study ใครจำไม่ได้ที่บอกว่า Home Pro 6 บาทต้องซื้อ ผมพูดในคลาส CSI คลาสหนึ่งแต่ผมไม่แน่ใจว่าคลาสไหน ผมบอกว่าหุ้นดีอะ opportunity ไม่ได้มีมาบ่อยนะ แล้วผมก็คำนวณราคาพื้นฐานของ Home Pro แล้วว่าเต็มที่ผมให้คือ 6 บาท แล้วมา 6 บาทจริง ๆ แล้วตอนนี้เด้งมาที่ 9 บาท ตอนนี้จะ 10 บาทแล้วมั้ง นะครับสำหรับตัว Home Pro มันเป็น case study อันหนึ่งเหมือนกันว่า opportunity ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยครั้ง ในเรื่องของการซื้อหุ้นปัญหาอย่างเดียวที่คุณไม่ซื้อคือเพราะเราไม่รู้จัก Home Pro ที่แท้จริงหนึ่งคือเราไม่รู้จัก Home Pro สองคือคุณไม่กล้า ทั้งที่เรารู้ valuation แล้วว่าอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้มันเป็นสิ่งที่ผมสอนไม่ได้นะ สอนวิชาได้รู้ว่าราคาพื้นฐานอยู่เท่าไหร่เหลืออย่างเดียวคือกล้าที่จะซื้อในยามที่ทุกคนจะขาย นะครับ ในยามที่ทุกคนจะขาย อันนี้มิ้นนะหุ้นโปรดผมฮะผมก็พยายามจะพูดตัวเองตลอดว่าเนี่ยผมก็ซื้อมาแต่แถวๆนี้ฮะรอกี่ปีฮะ รอนานมากเลยนะ แล้วเนี่ยผมโดนเมียผมด่าตรงเนี้ย ตรงขึ้นมา15 บาทตรงเนี้ย13 14 บาทมันบอกให้ผมขาย แล้วผมไม่ขาย เพราะมันขึ้นมาตรงเนี้ยคิดดูดิ80 ตังค์แล้วตรงเนี้ยรอเล่นไป ผมได้แถวเนี้ยต่ำกว่าบาทนะฮะแล้วขึ้นมาตรง15 บาท13 14 บาททำไมไม่ขายจริงๆมันบอกผมตั้งแต่บาทหนึ่งแล้วอะฮะบาท มันบอกทุกวันนะฮะบอกทุกเดือนไม่คือแบบผมต้องอดทนมากกับภรรยา นะครับ นอกจากต้องอดทนที่มันใช้งานผมซักผ้าถูบ้านแล้วเนี่ย ผมต้องอดทนมันบังคับให้ผมขายหุ้นอีกนะครับมันก็จะเอาเงินไปซื้อ Hermès อยู่นั่นน่ะนะฮะ มันก็ขึ้นมาตรงนี้ เราไม่ขาย ประสบการณ์อันที่สองที่ผมเป็น VI คือถ้าหุ้นมันดีจริงๆมันลงมาถึงตรงนี้นี่ลงมาเหลือ5 บาทนะคำถามคือถ้าผมขายตรงนี้ผมยังกำไรอยู่ไหมกำไรแล้วหลายเด้งด้วย5เด้ง6เด้งด้วย แต่ผมเลือกที่ไม่ขายกับผมกลับซื้อเพิ่มด้วยตรงนี้ มันเป็นประสบการณ์ว่าถ้าหุ้นดีคุณไม่ต้องกลัว แต่คุณต้องรู้ก่อนว่านี่คือหุ้นดี คุณต้องมั่นใจมันก่อนว่านี่คือหุ้น ดีจริง ๆ ไม่ใช่ SSI คุณจะมั่นใจอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววิธีการมั่นใจความมั่นใจเดี๋ยวผมจะดูว่าจะดูบริษัทที่ดีดูยังไงนะครับใจเย็นๆยังไม่ถึงเวลาแค่ดูให้ดูประสบการณ์ที่ผ่านมา อันนี้ธนาคารทหารไทยนะครับ ที่เราเล่นกันอยู่ตรงนี้ก็เล่นกันอยู่ตรงนี้ฮะ2 บาท2 บาท 80 3 บาท 2 บาทเท่านี้จุกจักจุกจักอยู่ตรงเนี้ยฮะจะติดอยู่ตรงนี้ทำไง ก็มาซื้อเวทดิ โหเวทได้เยอะเลยนะมึง <laughs> มึงเวทจาก100เนี่ยลงมาเหลือเวท10 บาทได้เลยนะเว้ยมึงเวทดิ <laughs> แต่ว่าจะเวทเหลือ10 บาทจะ2 บาทเป็น10 บาทมันก็ไม่ง่ายนะ ถ้าคุณจะเวทเป็นผมขายทิ้งอ่ะ นะครับ แล้วผมเอาไปซื้อ ITD แล้วกัน <laughs> แย่ลุ้นกันไปใหญ่หนักเข้าไปใหญ่นี่การบินไทยฮะที่เราเล่นกันอยู่ตรงนี้ฮะที่เราบอกว่ามัน smooth as silk นะฮะ แต่ว่าจริงๆหุ้นมันไม่ได้ smooth as silk นะฮะ แต่ถ้าบอกว่าจะลงมา smooth as silk ไม่แปลกใจที่มันเด้งนะครับผมไม่แปลกใจที่การบินไทยจะเด้งเลยนะครับและเด้งเยอะๆได้ผมไม่แปลกใจเลยนะครับเพราะในอดีตที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ครับเด้ง เด้งแล้วมันสนุกมาก เพราะเวลามันเด้งทีอ่ะคือไอ้อย่างเงี้ยเล่นไม่มันครับ มันจะเล่นอะไรได้อ่ะ โทษทีฮะ มันจะเล่นอะไรได้ถ้าเป็นแบบเนี้ย ใช่ปะ มันเล่นไม่มันใช่ปะมันลงมานิดนึงกูยังไม่ได้ซื้อเลยเด้งอีกแล้ว พอลงมานิดนึงพอเดี๋ยวรอลงมาอีกหน่อยนึงค่อยซื้ออ่ะแม่งเด้งแล้วแต่ถ้าอย่างนี้สิมัน นี่ ต้องอย่างนี้นี่ แม่งลงมาขนาดนี้แม่งเด้งทีขนาดนี้ลงมานี่เลยเด้งตู้มนี่เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอย่าคิดนะว่ามันจะไม่เด้งแรง เป็นไปได้นะเนี่ยคุณลองลากเส้นกดเลยนี่ในตรงนี้ครับวาดเส้นตรงเลยฮะเป๊ะเลยฮะนี่เลยฮะ40 บาทนะมึง เอาไหมวะเฮ้ยไม่ได้พูดเล่นนะผมบอกแล้วเลยการบินไทยเห็น40นะ30 กว่าบาทนะรอบเนี้ย เอาไหม พอพูดอย่างนี้รู้สึกคอนวินป่ะ ไม่ได้ฟังเลยพื้นฐานแม่งดีขึ้นยังไงไม่รู้อ่ะ กูไม่รู้แหละแต่กูรู้ว่าแม่งอาจารย์แม่งลากเส้นมาตรงเนี้ย โหแม่ง45 บาทอ่ะ นะแล้วนี่ทะลุแนวกดนี่ด้วยนะนี่โหยงาม นางเอกเลยอะนะฮะก็เล่นไปฮะเอาตามเรื่องตามราวแต่ให้รู้ไว้ว่ามันพื้นฐานดีจริงไหม นะฮะมันพื้นฐานดีจริงไหม อันนี้ true ฮะ นะครับเนี่ยก็เล่นอยู่ตรงนี้ครับ แล้วมันมากฮะมันมากฮะ โอ้ ขาดทุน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 กำไร ขาดทุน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 เฮ้ยมีรายงานกำไรเลยเว้ยขาดทุนขาดทุนเฮ้ยกำไรเว้ยขาดทุนขาดทุนขาดทุนกำไรเว้ยขาดทุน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 เฮ้ยกำไรเว้ย เฮ้อสนุกดีนะครับนี่ SSI นะครับ ผมเคยเพื่อนผมเนี่ย SSI นี่คือคุณวินวิริยะประภัยกิจเนี่ยเจ้าของลูกชายเจ้าของ เป็นเพื่อนผมเอง นะครับเป็นเพื่อนผมเอง มีเคยแอบมาบอกเหมือนกันว่าเฮ้ยวีซื้อเลย4 บาท 20แน่นอน10 บาทแน่นอนนะ10 บาทหรือเมื่อกี้พูดจำไม่ได้ละนะครับเนี่ย4 บาทตอนนั้นนะถ้าซื้อไปก็3 ตังค์แล้วก็ SP ไปเรียบร้อยแล้ว จริงๆวันนั้นนะ